ใหม่ขนาดนี้ ไมล์น้อยเพียง หนึ่งพัน โล กับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งกับ Mitsubishi X-Pander Cross ปี สองพันยี่สิบสี่ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง สามแสนห้าหมื่น บาท
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับเวที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นะคะ วันนี้เวจะพามาชมกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi X-Pander หนึ่งจุดห้า Cross นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมกับไมล์เพียง หนึ่งพันสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะคะ ใหม่เทียบป้ายแดงไปเลยนะคะ แต่ราคาได้ที่คุ้มค่ากว่าแน่นอน ป้ายแดงนะคะ ให้ส่วนลดแล้วนะคะ มาหาเราที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์แลกกับไมล์แค่ หนึ่งพัน นิดๆนะคะ คุ้มค่ากว่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ในส่วนของออปชันของเขานะคะ สิ่งที่ได้ด้านหน้าของเขานะคะ ตัวกระจังจะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ไฟของเขานะคะ จะแยกเป็นสามส่วนแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ bi-beam projector นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้แยกไฟตัดหมอกให้ในส่วนของด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นซุ้มล้อนะคะ สีดำแบบนี้เลย ยางนะคะ ได้เป็นยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ดอกยางยังเหลือใช้งานได้อีกยาวๆตัวนี้นะคะก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ขนาดยางนะคะ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ได้ยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ไมล์แค่ หนึ่งพัน โล ใช้แค่ขยับนิดเดียวเองนะคะ ถือว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าใช้งานได้อีกยาวๆเลย กระจกของเขานะคะ ตัวนี้ได้เป็นปรับไฟฟ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านข้างนะคะ ด้ามจับของเขาก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลย มีปุ่ม Smart Keyless Entry นะคะ อยู่ตรงนี้อ่ะราวหลังคานะคะ ติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยสีดำทำให้ตัวรถนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปทรงตัว L แบบนี้นะคะ กล้องมองหลังมีให้เพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านท้ายกันนะคะ นี่เลย สิ่งที่สำคัญนะคะ อยู่ตรงนี้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ พื้นที่กว้างนะคะ ตรงนี้จะบอกเลยว่าเบาะสามารถพับได้นะคะ ทั้งสองตอนเลย ถ้าหากเราไม่ได้นั่งนะคะ แต่ว่ามีเรามีสัมภาระเยอะตัวนี้ก็สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลย และตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เป็นชุดอุดลมรั่วมาแบบนี้นะ จะเป็นช่องเก็บอะไหล่นะคะ เครื่องมือของเรานะคะ ตัวนี้เนาะเอาไว้ยามฉุกเฉิน ตัวนี้คือเขามีมาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นที่ปั๊มลม ปั๊มลมฉุกเฉินนะคะ กับตัวนี้ ได้เป็นชุดอุดลมรั่วนะคะ นี่เลย ตัวนี้ได้เป็นชุดอุดลมรั่วแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลย ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แบบนี้ โครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมแท้ทุกจุดเลยนะคะน็อตไม่มีขยับลูกค้าอุ่นใจได้เลย เพราะว่ารถของเรานะคะ มีใบ certify ให้คุณลูกค้าทุกคันแน่นอนค่ะ และเราก็เข้ามาอยู่กันที่ภายในตัวรถของเจ้าคันนี้แล้วนะคะ Mitsubishi X-Pander หนึ่งจุดห้า Cross ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าภายในนะคะค่อนข้างที่จะแบบนั่งสบายนะคะ พื้นที่กว้างมากๆเลย เดิมแท้นะคะ ถ้าตัว Cross รุ่นเดิมนะคะ ก่อนโฉมมาหน้า Minor Change ตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นเบาะสีดำตัดกับสีน้ำตาล แต่ซึ่งรุ่นใหม่คันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแท้ทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของภายในเริ่มที่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นแบบหุ้มหนังแล้วนะคะ เป็น multifunction มี cruise control ค่ะ และในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นแบบ แอล ซี ดี นะคะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงเรือนไมล์อ่า เหมือนคล้ายๆของ Mitsubishi Pajero นั่นเองนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาดีมากๆนะคะ อ่ะ ไมล์เลขไมล์เพียง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะอ่ะและในส่วนของหน้าจอคอนโซลกลางนะคะ ก็จะได้เป็นแบบทัชสกรีน เก้า นิ้วนั่นเองนะคะ ซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Apple Bluetooth ยู เอส บี นะคะ ได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของ แอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็น แอร์ปรับแบบออโต้แล้วนั่นเองนะคะ และในส่วนของเกียร์นะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับเบรกออโต้โฮแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คันนี้กุญแจมีให้ครบสองดอกเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ กุญแจครบสองดอกเท่านั้นนะคะ ทุกคันจะบอกว่าทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ คันนี่ก็คือกุญแจสองดอกทุกคันอยู่แล้วนะคะ และในส่วนของกระจกตัวนี้นะคะ เป็นกระจกกรองแสงแล้วที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็คือยังใหม่เลยนะคะ ไม่ได้แกะใช้งานอะไรใด ๆ เลย ใหม่มากๆเลยนะคะ กับคันนี้นะและเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ ว่าจะนั่งสบายแค่ไหนไปดูกันเลย และแล้วเราก็เข้ามาที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ โอ้ ขนาดเวเป็นคนที่ค่อนข้างอ้วนนะคะ ลูกค้าก็ยังนั่งได้สบายแบบนี้เลย ระยะ headroom นะคะ ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ระยะตรงนี้นะคะก็คือ กว้างมากยังมีพื้นที่เหลือๆเลย กรณีถ้าหากมีคนนั่งแถวตอนที่สามนะคะ เราก็เผื่อแผ่เขาหน่อยค่ะ เราก็ดึงเบาะออกมาหน่อยนะคะ ดึงเบาะออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ เผื่อแผ่ห้องผู้โดยสารตอนที่สามด้วยนะคะ ถ้ามีคนนั่งเนาะอ่ะ ตัวนี้นะคะมีแอร์แยกให้สำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลัง ตัวนี้เราสามารถปรับเองได้เลยนะ เราไม่ต้อง control ที่ด้านหน้าห้องผู้โดยสารนะคะ เราสามารถ control เองได้เลยนะคะ อยากปิดแอร์นะคะ อยากเพิ่มแรงแค่ไหนเบอร์หนึ่งสองสามสี่นะคะ ตัวนี้คือเราปรับหมุนได้เลย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งช่องกับ Type C อีกหนึ่งช่องนะคะ สะดวกสบายอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเวจะสาธิตให้ดูนะคะ ถ้าหากห้องผู้โดยสารตอนที่สามนะคะ จะนั่งเราจะพับเบาะอย่างนี้นะคะ นี่จะมีปุ่มกดนะคะ นี่แล้วก็อย่างนี้เลย จะประมาณนี้นะคะ เราก็ขึ้นไปนั่งได้นะคะ แถวตอนที่สาม แบบนี้เลย และในส่วนของห้องเครื่องของเขานะคะ ห้องเครื่องเดิมแท้ทุกจุดเลยนะคะ มาดูได้เลยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ ห้องเครื่องเดิมแท้รอยมาร์ค คิว ซี ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุดแน่นอนนะคะสำหรับ warranty ของ Mitsubishi นะคะ รับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนั่นเอง ยังไม่พอค่ะ เราได้รับรถมาแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบโครงสร้างให้คุณลูกค้ามากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Goo Inspection Thailand ให้คุณลูกค้าอุ่นใจหายห่วงได้เลยว่ารถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอไม้แน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากได้ชมตัว Mitsubishi X-Pander หนึ่งจุดห้า Cross แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ของเรานะคะ มีสต็อกให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน โลนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่เข้ามาก่อนได้เลือกก่อนแน่นอนนะคะ และที่สำคัญโปรโมชั่นของเรานะคะ เอาไปเลยค่ะ แคมเปญใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับสีขาวนะคะ ป้ายแดงจะขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ แต่ถ้าหากมาหาเราที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะนะคะ แลกกับไมล์เพียง หนึ่งพัน โล คุณลูกค้าเอาไปเลยค่ะ ความคุ้มค่าตรงนี้นะคะ ประหยัดไปถึง สามแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าต้องจัดแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะ หรือถ้าหากอยากเข้ามาชมรถจริงพร้อมทดลองขับนะคะ เรียนเชิญเลยที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มตรง ไม่มีวันหยุดนะคะแต่เลิกเลย หรือยกหูสายด่วนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และสำหรับวันนี้นะคะ เวต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าเวจะมาแนะนำคันไหน ฝากกด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณค่ะ